สวัสดีจ้ะเพื่อนเพื่อนวันนี้หนูมาคำที่ประสอบขอสั้นเรื่อง น้องเนตรไปรับเพื่อน เป็นยังไงไปดูกัน พาเพื่อนเพื่อนไปโรงเรียน วันนี้ไปเพื่อน วันนี้อยู่ไม่ได้รัวกาหรือไงฮะ เอ้าฉันขอโทษฉันไม่ได้รัวกาวันนี้หยุดปรับ เออตามฉันมา ฉันฉันจะไปพาไปรับเพื่อน เพื่อนของเธอชื่ออะไร ชื่อ ชื่อแอด อ๋อชื่อแอด นี่เธอ ทำไม เนี่ย อันนี้เพื่อนฉันโอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะเพื่อใครมันสวยจัง อืม พี่ชมไม่ได้นะคะเขาน้องเนี่ยเออเออ วันนี้อ่ะหนูอ่ะหนูมาทำคลิปว่า และไม่ไม่บอกอ่ะ ก็หนูไม่อยากบอกอย่าพี่รู้ไง ว่ามันนี่ โบวิ่งฟุตช้าเต่าก็เต่า ใครใบรัก วันนี้ต้องรีบหน่อยนะวันนี้ เพื่อนเพื่อนบอกว่าต้องไปรับ เพื่อนน้องเล่นจะไปทำคลิป ไปเปลี่ยนสีรถก่อน วันนี้ที่นั่งมันเยอะหน่อย โอ๊ยขอบคุณนะคะขอโทษค่ะขอโทษ พี่พี่ พี่ พี่พี่เป็นทำไมเดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อน พี่คะเป็นอะไรไหม พี่ออกมาก่อนนะคะ ไม่ให้อุ้มด้วย ฉันขอนั่งด้วย ทำไมไม่รู้ให้ หืม นั่งนะคะ ว้า เนี่ย วันนี้เพื่อนเพื่อนวันนี้ไม่ต้องซื้อรถคันใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหนาววันนี้อากาศมันหนาวนะคะ เฮ้ยคันยายบิดเดียวหายปั๊บ สีส้ม เพื่อนทำไมฉันใส่ทรงผมนี้ก่อนนะครับและฉันก็ไปเปลี่ยนทรงผมนี้ก่อน พี่คนนั้นเขาไม่หยุดเลยอ่ะ อ่ะ โบก็วิ่งช้าตามมา น่ารัก น่ารักเหมือนเลยอ่ะกลับบ้าน โบ วันนี้นายต้องอยู่กับฉันนะเป็นพิเศษอ่ะ โบอยู่นี่นะ พี่อยู่นี่นะ ไป ไปโรงเรียนไปโรงเรียน เดี๋ยวขอพูดกันนะ นี่ น่ารักเดี๋ยวฉันเปลี่ยนทรงผมให้ เออฉันขอ เอ้ยโบ นี่เพื่อนฉันขอโทษได้ไหม ฉันขอก่อนหน่อย น่ารักก็ไม่ได้เจอมาตั้งนาน น่ารักนะ ไม่เพื่อนวันนี้ไม่เพื่อนน่ารักจังเลยก็ฉันน่ารักเหมือนพี่เซนไง เพื่อน ฉันได้ข่าวมามี มี ชุดมาใหม่เดี๋ยวฉันแต่งชุดให้นา นี่ชุดมาใหม่อยู่นี่ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู นี่สวยเปล่าและมีทรงผมมาใหม่ด้วยนะยังไม่หมด เนี่ยสวยเปล่าสวยอะ แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันก่อนเล่าก็ฉันบอกแล้วไงเธอก็ไม่เชื่ออยู่ดี นี่เพื่อน เราน่ารักเหมือนพิเศษกันเลย ฉันขอจุ๊บหน่อย ค่ะ เฮ้ยเป็นแฟน กันตอนไหนวะ ส่งกินห้อง น่ารักเหมือนพี่เศษ เพื่อนเราเป่าลง เราเป็นเพื่อนกัน คุณพี่คะ ตามหนูมานี่ มานี่ เธอไม่น่ารัก อยู่ตรงนี้ ห้ามไปไหน ถ้าใครมาก็บอก โบอยู่ตรงนี้ ผู้ชายอยู่ตรงนี้ โบอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน รู้ไหม อยู่ตรงนี้ โบอยู่ตรงนี้ เออ ไป เพื่อน เพื่อนไปเพื่อนกินข้าวยังฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย ไปไปกินข้าวกัน ฉันได้ข่าวว่าฉันมีตังค์ด้วยนะ ฮะ มีตังค์แล้วมันต้องรีบบอกฉันล่ะ ก็ฉันมีตังค์เหมือนพิเศษไง จะส่วนฉันมีลูกด้วยนะ พี่ ไปบ้านพี่ผลกัน ตามหนูมานี่ อยากไปหาพี่พี่ฝน พี่ฝนเขาอยู่ไหมนั่นไง พี่ฝน เออไม่ใช่พี่ฝน พี่ฝน อันนี้เพื่อนเหรอใช่เพื่อนเขามาเที่ยวบ้านอ่ะ อ๋ออาไม่ช่วยจัง เธอไม่น่าก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไป นั่งอือหือกลิ่นแซ่บมาเลย อะไรคะ พี่ ผมนั่งด้วย ทำไมพี่ ทำไมพี่สวยจังก็พี่แต่งทรงผมใหม่ไง งั้นก็กลับบ้านไป ไม่รับด้วยไป ไปทำของกินกัน อาโก้ทำไม รีบร้อนเอาไปเลย เพื่อนไปนั่งตรงนี้กันเนี่ย กิ๊บ นั่ง นั่งสิ นั่งสิเออ เพื่อนอยู่ตรงนี้นะ เค วันนี้น้องก็ต้องเอาอันนี้ใส่ ด้วย โอ้มานี่ มานี่ แค่มานี่ นั่งสิ โบนั่ง โอเค แฟนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ชิบปตก อยู่ตรงนี้นะ ตอนแรกอย่าฉัน อย่าไปถามลูกก่อนเอากับข้าวอะไร คุณแม่เน่ ไม่มีเขียน มีเซว่า เธอกินข้าวกับอะไรไม่สน แล้วก็กลับบ้าน เอาพี่มาทำไมพี่เกาโกรธแบบเนี้ย งั้นพี่ก็กลับบ้านไป ไม่ต้องด้วย หาเรื่อง แกล้งเพื่อ กลับบ้านไป เออ กลับบ้านไป นี่เอาไปไหน ไปไหน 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 อยู่นี่ ปูปีก ไอ้ยายนวด ไม่เอาฉันไม่สน บุ๊กบิ๊กเงินก็ไม่สนไป พี่ อยากกินผัดกะเพรา เออ เออ ทำพี่ทำไม ต่อยแม่งเลย ช่วยด้วย ทำอะไรเนี่ย ไปไหน กลัวเหรอ แมวรีบวิ่งมาเลย พี่ หนูไม่ได้เป็นน้องเขาเป็น และ ถ้าพี่ทำหนูอีกหนูอะไรกลับกอก กลับบ้าน ที่สุด